สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมเนื่องจากตอนนี้ครับท่านมวลชนนะครับท่านผู้ชมคณะหลอมแหลมต่างๆนานาครับท่านประสานงานกับอะไรวะเนี่ยกลุ่มคปทนะครับท่านอ้างตัวเป็นคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดูใบหน้าใบตาแต่ละคนนี่โอ้โหน่าจะไปปฏิรูปอย่างอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โฟมล้างหน้าการนิยุ่งการนิเย่ไม่รู้ว่าเคยใช้กันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมได้อาบน้ำกันบ้างไหมก็ไม่อาบแน่ใจวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยเรายังไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมีหลายกระแสข่าวเหลือเกินนะเนี่ย โดยผมต้องอาศัยช่องนี้นะครับท่านผู้ชมโปรโมทให้พวกมันก่อนครับท่านเดี๋ยวมันจะหาว่าเนี่ยโดนรัฐปิดกั้นอะไรเจ้าเนี่ยปิดกั้นการมองเห็นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ใครเหมือนกันเว้ยเฮ้ยพวกแกนนำม็อบนะครับท่านออกมาโวยนะเนี่ยมันได้แบบนี้ไปได้อย่างไรถามเรื่องอะไรอีกแล้วเจ้าเนี่ยทำไมช่องเรายอดดูน้อยเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยที่โดนรัฐบาลปิดกั้นการมองเห็นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หรอกเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติ YouTube คนกดเข้ามาดูมึงไม่ถึง30วินาทีแล้วก็เนื้อหาไม่น่าสนใจเขาก็เลื่อนเปลี่ยนสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเขาก็จะลดการแนะนำนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับท่านในการที่ส่งภาพหน้าปกไป ให้ประชากรได้รับรู้นะครับท่านผู้ชมเพราะที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยด่วนนะเนี่ยตอนนี้ม็อบเหิมเกิมหนักนะครับท่านผู้ชมขั้นไหนจ้าเนี่ยโอ้ยเดือดครับท่านมาแล้วจ้าม็อบกับพีนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ไปเรียกว่าเป็นบ้านอะไรวะเนี่ยม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองแม่มึงเอ้ยตั้งนานไม่ออกมานะเนี่ยออกมาทีเดียวเกิดอะไรขึ้นจ้าแผ่นดินไหวสะเทือนเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันหนักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้องใจเหลือเกินว่าเขาเห็นเขาคอมเมนต์กันแบบนี้ถามหนักอะไรจ้าเนี่ยน้ำหนักเยอะหรือเปล่าแกนนำแต่ละคนบอกไม่น่าใช่น่าจะหนักแผ่นดินอะไรประมาณนี้ผมก็บอกเขาว่าอย่าพูดแบบนั้นได้ไหมนั่นเนี่ยเราเป็นพี่น้องร่วมพ้องแผ่นดินไทยกันอะไรประมาณนี้แล้วเขาถามผมอีกนะครับท่านเฮ้ยแล้วคุณอยากจะไปม็อบด้วยหรือเปล่าผมบอก ไม่ไปนะครับท่านผู้ชมต่อให้จ้างเท่าไหร่ก็ไม่ไปครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยแดดมันก็ร้อนนะครับท่านผู้ชมประชากรทั้งหลายเว้ยเฮ้ยขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะเนี่ยหากท่านมีอะไรที่จะต้องเดินนะครับท่านผู้ชมผ่านม็อบนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ไม่รู้ไปโวกเวกโวกเวกอะไรวะเนี่ยแถวบ้านพิษณุโลกกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันกลับไปหรือยังอะไรประมาณนี้อย่าเที่ยวเดินไปเฉียดใกล้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยมันจะเหมารวมว่าทุกคนที่เดินผ่านอะไรประมาณนี้เป็นบุคคลที่มาร่วมม็อบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นได้ครับท่านโดยผมเข้าไปดูแล้วนะครับท่านผู้ชมสุดสมเพชเวทนากันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยกลุ่มม็อบคปทเว้ยเฮ้ยม็อบจตุพรนะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่มีอะไรวะเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดงตามเลยนะครับท่านผู้ชมสลิมยังเบือนหน้าหนีครับท่านมาก็ประมาณ50ถึงประมาณ150ไม่เกิน200คนนะครับท่านผู้ชมประกาศอีกแล้วเว้ยเฮ้ยขอได้ไหมประชาชนทั้งหลายถามมึงขออะไรนักหนานะเนี่ยวันที่8วันที่9เมษายนนี้นะครับท่านผู้ชม ทำไมเจ้าเนี่ยให้มาช่วยร่วมม็อบกับพวกมันนะครับท่านโดยถ้าเกิดวันที่8ไม่ว่างก็ให้มาวันที่9อะไรประมาณนี้ในขณะที่ประชาชนทั้งหลายเตรียมจะมีความสุขนะครับท่านผู้ชมกลับไปพบเจอญาติพี่น้องครับท่านช่วงวันสงกรานต์อะไรประมาณนี้เฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่านะเนี่ยที่มันจะอาศัยจังหวะนี้ครับท่านจัดม็อบแล้วก็มันจะได้เคมนะครับท่านผู้ชมเคมว่าอะไรเจ้าเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยสาเหตุที่คนมาน้อยก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าตอนนี้นะเนี่ยเป็นช่วงอะไรวะเนี่ยใกล้จะวันสงกรานต์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาจะต้องกลับบ้านแล้วถ้าเกิดสมมติคนมาเยอะล่ะจ๊ะเยอะที่ว่านี้ก็จะสักประมาณ176 คน178 คนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมสกัดบล็อกไว้หลายทางก็เลยทีเดียวไอ้ที่จะขึ้นรถไฟจากภาคใต้มานะครับท่านผู้ชมผมก็ส่งสายสืบแมวเซาของผมครับท่านไปสอดส่องนะเนี่ยตามสถานีรถไฟตอนนี้ครับท่านหลังจากม็อบท้อนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยคนกรุงเทพไม่มาร่วมกับเราเลยวอนพี่น้องชาวใต้ขึ้นมาหน่อยได้ไหมนั่งรถไฟชั้น3ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมโอ้ยโกโลโกโสเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดสมมติเป็นผมจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมผมไม่มีหรอกนั่งชั้น3ไม่มีรถไฟชั้น3ไม่มีเหมาเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีตอนนี้รถไฟยางแตกยางรั่วอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาอย่างไรครับท่านด่วนนั้นเนี่ยมาอีกแล้วว่าเฮ้ยม็อบเหิมเกิมหนักนะครับท่านผู้ชมชาวประชาเดือดร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับท่านหลังมีการปิดถนนนะครับท่านผู้ชมจากตำรวจอะไรประมาณนี้เหตุสกัดม็อบป่วนบ้านป่วนเมืองครับท่านเตรียมบุกบ้านพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมบ้านพักนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้ด้าน Entertainment Complex นะครับท่านผู้ชมเอาไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ช่อง101อีสานบันเทิงทีวีนะครับท่านผู้ชมของพี่หนุ่มเสรภูมิครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกี้แกส่งข่าวมานะครับท่านผู้ชมหลังจากคปทครับท่านแล้วก็ม็อบสลิมอะไรพวกนี้นะเนี่ยม็อบตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมจัดที่ไหนก็จะกลายเป็นพังยับเยินทุกที่เลยหรือเปล่านะไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยลือสะพัดนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมยืนยันว่าผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมผมเอามาเล่าให้ฟังท่านฟังว่าอย่าไปเชื่อหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจ ขอยืมข่าวนี้มาก่อนว่าเฮ้ยส่งข่าวมาด่วนเมื่อกี้เลยนะเนี่ยช่อง101พี่หนุ่มเสรภูมินะครับท่านผู้ชมอีสานบันเทิงทีวีไปติดตามกันได้ลงคลิปว่าเนี่ยด่วนจตุพรมาร์คพิทบูเห็นมวลชนน้อยเพ่นขึ้นรถไม่กล้าลงถนนอะไรประมาณนี้หวายตายแล้วตายแล้วครับท่าน มันจะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายืนยันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเอามาให้ท่านดูนะเนี่ยว่าต้องฟังเครื่องหูให้หูครึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้ยพี่หนุ่มเสรภูมิที่ผมก็นับถือใจแกนะครับท่านผู้ชมน่าจะเข้าไปสอดส่องฟังอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยพิชิตชัยมงคลฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวระวังโดนเคม็อบนั้นเนี่ยอะไรประมาณนี้หลังจากที่ตอนนี้ครับท่านจตุพรมันก็โยงไปเรื่อยแล้วนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อเหลือเกินถามเชื่ออะไรจตุพรเชื่อว่าเนี่ยแผ่นดินไหวเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย Entertainment Complex เข้าครม.อะไรประมาณนี้ทำให้แผ่นดินไหวเกิดอาเพศในบ้านเมืองเฮ้ย มันสวนทางกับตัวผมนะครับท่านผู้ชมผมมองต่างกันครับท่านตั้งนานแผ่นดินไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมพอม็อบออกมานะเนี่ยแผ่นดินโอ้ยน่าจะส่ายหัวนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะเนี่ยแต่ละตนครับท่านโอ้ย แต่ผมก็ไม่โยงเรื่องแผ่นดินไหวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั่นเนี่ยมีการศึกษาครับท่านเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มานะครับท่านผู้ชมมันมีแผ่นเปลือกโลกอะไรประมาณนี้เปลือกโลกยูเรเซียอะไรประมาณนี้ก็ไม่อยากจะพูดไปเยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ย ม็อบมันคงไม่เข้าใจนะครับท่านอะไรประมาณนี้ก็แนะนำว่าเฮ้ยมึงกลับไปศึกษาอะไรวะเนี่ยเรื่องวิทยาศาสตร์101ใหม่ก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเหิมเกิมอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยเฮ้ยชาวบ้านชาวช่องเดือดร้อนทั่วหน้าเว้ยเฮ้ยลือหึงนะครับท่านผู้ชมบางคนแห่สาบแช่งนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเฮ้ยเตรียมจะไปม็อบบ้างก็บอกนะเนี่ยเตรียมจะเฟี้ยงข้าวของแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็มีข่าวลือนะครับท่านผู้ชมแห่ถามมานะเนี่ยอาหารดีๆดนตรีไพเราะมีให้อะไรวะเนี่ยมีให้กินมีให้ฟังหรือไม่ในม็อบนี้อะไรประมาณนี้ดนตรีอาจจะมีนะครับท่านผู้ชมน่าจะมีพวกนักร้องโกโลโกโสอะไรมาประมาณนี้ถามทำไมมันโกโลโกโสจ้าผมเข้าไปส่องดูนะครับท่านผู้ชมโอ้ยสภาพใบหน้าใบตาค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมโบราณอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเหมือนหลุดมาจากสงครามเย็นครับท่านถ้าเปรียบเสมือนเป็นรถเบนซ์เนี่ยก็น่าจะประมาณราคา8 ล้าน 4นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมราคามันสูงอย่างนี้นั่นเนี่ยแต่เป็น8 ล้าน 3 8 ล้าน 4เมื่อเฮ้ย70-80 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเบนซ์หางปลาเบนซ์ลงศพอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเทพนมลงจำปาสุริยาหีบศพสัมผัสใหม่แห่งการนอนก็ยังไม่ติดต่อเข้ามานะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยผมคอยลุ้นอยู่นะเนี่ยจะมีแคมเปญไหมวะเนี่ยเฮ้ยสำหรับม็อบกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเทพนมลงจำปาสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วฟื้นยินดีคืนเงินเต็มจำนวนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยชาวบ้านก็เดือดร้อนนะเนี่ยเลี่ยงม็อบกันอย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าข่าวสดแจ้งปิดถนนพิษณุโลกแล้วก็เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แยกสวนมิสกวันสกัดม็อบต้านกฎหมายเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงไม่ต้องไปต้านหรอกถามทำไมจ๊ะเนี่ยรู้สึกว่าต้องมีเงินในบัญชีเกิน 500,000 หรือว่า50 ล้านอะไรประมาณนี้ถึงจะเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมแล้วสภาพคนที่ไปม็อบแต่ละคนล่ะจ้าโอ้ยไอ้พวกนี้เล่นแบบทอยเส้นนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยโยนถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านอย่างมากก็น่าจะป๊อกเด้งก็หรูแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสล็อตอะไรประมาณนี้คงงงนะครับท่านผู้ชมปรึกษากันแล้วเอ้ยว่ะเฮ้ยอันนี้เติมหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วเว้ยไอพิชิตเดินไปแล้วถามเดินไปไหนวะเนี่ยก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วเว้ยเฮ้ย ไปยื่นหนังสือนะครับท่านผู้ชมที่ไหนสักที่หนึ่งไม่รู้นะเนี่ยต้านคาซิโอออนไลน์นะครับท่านผู้ชมเมื่อก็ไม่รู้ว่าผมหูฝาดหรือเปล่านะเนี่ยแต่ถ้าเกิดหูไม่ฝาดคาซิโอมันคือยี่ห้อนาฬิกาเว้ยเฮ้ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ต้านคาซิโอออนไลน์ เป็นไปได้ไงวะ หรือว่าผมหูฝาดวะก็ภาวนาให้ผมหูฝาดนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติจำคาสิโนเป็นคาซิโอนี่มันก็โอ้ยสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ชมสุดยอดแบบไหนจะเนี่ยสุดยอดอยู่บนยอดสุดกันเลยทีเดียวก็ ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยครับท่านมีการนั่นเนี่ยไปยื่นไมค์จ่อถามหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ตั้งเป็นประโยคคำถามนะเว้ยเฮ้ยพี่น้องเกษตรกรนั่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีมาประท้วงอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าจะไม่ได้มากับม็อบนี้เหมือนกับว่าพยายามจะไปถามเขานะเนี่ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยสภาพอันนี้ผมเข้าใจของผมเองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่านั่นเนี่ยเห็นประชากรบางส่วนมาจัดม็อบข้างๆอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไงดีวะคนเราน้อยอยู่แล้วเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเดินเรียบๆเคียงๆเข้าไปถามว่าเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยอะไรประมาณนี้สภาพแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมเขาเหมือนกับว่า อยากหลบฉากนะครับท่านผู้ชมไม่อยากให้สัมภาษณ์สำหรับอะไรวะเนี่ยมีชาวบ้านชาวช่องมาก็ไม่รู้ว่ามาชุมนุมเรื่องอะไรโอ้ยก็งงคุยโวคุยโตโอ้อวดนะครับท่านผู้ชมสำหรับตู่จตุพรหรือไม่อะไรประมาณนี้หลังจากเมื่อวานผมลงคลิปไปครับท่านชื่อคลิปหมดราคานะเนี่ยเจ๊งพังยับครับท่านม็อบดับคาลูเมนกันเลยทีเดียวจตุพรช้ำหนักนะเนี่ยเคยคุยโวโตลั่นนะเนี่ยคนจะมากันเยอะแยะเว้ยเฮ้ยวันใดเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เข้าครม.อะไรประมาณนี้รถตำรวจไม่ขนามือคนจะมากันเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะผมก็มานั่งนึกเว้ยเฮ้ย เอ้ยเยอะแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชมบางทีนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยยอดการเข้าถึงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดตอนนี้นะครับท่านม็อบมันกระแสดีจริงนะเนี่ยลงคลิปแต่ละคลิปก็เฮ้ยสำหรับหลายๆช่องนะครับท่านผู้ชมที่ ไปยุ่งเหยิงเกี่ยวหนองเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวยุ่งกับไอ้พวกม็อบพวกนี้ถ้าเกิดสมมติกระแสมันดีจริงนะเนี่ยยอดวิวคงจะต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับท่านผู้ชมวันนี้เข้าไปดูแต่ละอันโอ้ยตายแล้วตายแล้วไลฟ์สดบางที2ชั่วโมงกว่าคนกดไลค์75ไลค์125ไลค์ยอดดู250นะครับท่านผู้ชมมากหน่อยก็ 1,700 นะครับท่านผู้ชมหาหลักหมื่นมากเอ้ย ไม่ค่อยจะเจอเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นหลักพันหลักร้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็เดือดเหลือเกินท่านเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยรัฐบาลจับมือกับ YouTube และเพื่ออะไรเนี่ยปิดกั้นการมองเห็นของม็อบเราคอนเทนต์พวกท่านอาจจะไม่น่าสนใจก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชม จบสิ้นแล้วหรือไม่นะเนี่ยสำหรับจตุพรว่าเฮ้ยจบแล้วตู่ม็อบหดหู่คนหดหายนะครับท่านผู้ชม ไม่ปังปริเย่เลยครับท่าน อันนี้ก็ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนั้นเนี่ยจากช่องพี่หนุ่มเสรภูมิ101อีสานบันเทิงทีวีอะไรวะเนี่ยแกพาดหัวด้วนจตุพรแอนมาร์คพิทบูเห็นมวลชนน้อยเพ่นขึ้นรถไม่กล้าลงถนนอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังว่าผมยังไม่เชื่อนะครับท่านเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประกาศไว้เฮ้ยแต่ก่อนจะประกาศนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านเดิน ถามเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเดินจะไปบ้านพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ผมเห็นนั้นเนี่ยเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามใช่มนุษย์มนาที่เป็นคนหรือไม่บอกไม่น่าจะใช่ธงนะครับท่านผู้ชมเยอะเฮ้ยว่ะเฮ้ยใช่แต่ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมลืมไป อะไรวะเนี่ยซูมภาพดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันเปลี่ยนหรือยังนะเนี่ยจากรอบก่อนใช้ท่อแป๊บนะครับท่านผู้ชมท่อแป๊บทำอะไรจ้าใช้ท่อแป๊บแล้วก็เอาธงชาติมาต่อนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับสภาพเป็นม็อบสองพี่น้องร้องให้โฮนะครับท่านผู้ชมโอ้โหชาวบ้านเห็นละจ้าก็ร้องโอ้โห ทำไมคนมึงมาแค่นี้นะครับท่าน ดูเลยธงเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวใช่ซูมดูหน่อยเอ้าโอ้โหเป็นม็อบแป๊บน้ำนะครับท่านผู้ชมโดยบ้านใครนะเนี่ยที่ เฮ้ยกำลังจะต่อเติมเรื่องระบบอะไรวะเนี่ยการประปานะครับท่านผู้ชมไม่รู้เกี่ยวกับน้ำประปากินได้หรือเปล่าบ้านใครจะอะไรวะเนี่ยเดินท่อนะครับท่านผู้ชมเอ้ยรอลุ้นนะครับท่านเพื่อม็อบพวกนี้นะเนี่ยวันใดมันเลิกลาไปนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีแป๊บน้ำเหลือ แต่ที่ต่อธงอะไรประมาณนี้ก็ อย่าไปใช้เลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วม็อบไม่ต้องห่วงนะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเนี่ยถือธงไปถือธงมามันเหนื่อยไปบุกบ้านพิษณุโลกใช่ไหมมึงวางไว้แถวนั้นเฮ้ยแล้วไม่กลัวมันหายเหรอ ไม่ต้องนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมติดต่อ ไปหาบรรดาพวกมิจฉาชีพนะครับท่านผู้ชมที่เขาประกอบอะไรวะเนี่ยสมาอาชีพเป็นโจรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พรรคพวกที่เป็นโจรอะไรประมาณนี้อ้าวถามมีอะไรนัดมึงจะให้กูช่วยอะไรอีกแล้วเฮ้ยให้กูไปม็อบอะไรกูไม่ไปนะกูรู้กูเข้าใจพวกมึงแล้วเนี่ยคนดีๆเขาไม่ค่อยไปกันหรอกเอ้ามีอะไรว่ามาเฮ้ยกูถามมึงหน่อยซะว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติมึงเจอธงอะไรวางอยู่นะเนี่ยแล้วก็ไอ้ท่อแป๊บน้ำนะเนี่ยมึงมีความคิดที่อยากจะขโมยลักขโมยไปขายหรือไม่มันบอกโอ้ยไอ้เวรกูไม่เอาหรอกนะเนี่ยเสียเวลาเอาหัวก๊อกซันว่าดีกว่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยกระหลอมกระแหลมนะครับท่านผู้ชมจำไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเราอย่าตกเป็นเหยื่อม็อบนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านก็เอ้ยออกมาเมื่อใดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดธงชาติเยอะนะครับท่านอะไรประมาณนี้มันก็จะส่งผลนะครับท่านส่งผลถึงอะไรจ๊ะส่งผลให้รู้ว่าคนน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ข่าวแว่วๆเข้ามาครับท่านม็อบเดือดโผล่โวยนายกอิงนั่นเนี่ยทำไมไม่ตั้งวอร์รูมหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนี่ก็ไม่แปลกนะครับท่านที่ม็อบมันจะไม่รู้ถามเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยหดหัวอยู่ในรูนะครับท่านผู้ชมแต่ละตัวนั่นเนี่ยแม่มึงเอ้ยเหมือนกับอยู่แต่ในกะลาครับท่าน แล้วนายกอิงเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเมินม็อบนะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวนายกอิงไม่ให้ค่านะเนี่ยแล้วเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเย้ยนะครับท่านผู้ชมถามว่าเฮ้ยมึงมากันให้บ้างเร่งด่วนอะไรประมาณนี้โดยมาแล้วจ้าวิสุทธิ์ชัยนรุนนะครับท่านผู้ชมวันก่อนก็พี่อ้วนภูมิธรรมครับท่านรองนายกหมายเลขหนึ่งนั้นเนี่ยควบรัฐมนตรีกลาโหมไม่หวั่นเลยม็อบอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเมินจตุพรแล้วก็มีการฉะทายอะไรไม่เคยถูกนะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมเดือดแทนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคุณอ้วนภูมิอะไรวะภูมิธรรม มาบังอาจพูดแบบนี้ได้อย่างไรขออภัยนะครับท่านรายการผมมันไม่มีสคริปต์ผมก็เปิดพาดหัวข่าวแล้วผมก็มาซัดเลยนะครับท่านผู้ชมเรียกร้องไว้เฮ้ยหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมสุเทพสุเทพสุเทพถามทำไมอีกแล้วลุงกำนันอยู่ไหนนั่นเนี่ยชาวประชาโหยหวนว่าเฮ้ยอยากให้ลุงกำนันออกมาเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสุเทพก็เอ้ยมีการชี้แจงกับสื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมสุเทพลั่นครับท่านเราจะลงถนนไปเพื่ออะไรตอนนี้มันหมดยุคแล้วอะไรประมาณนี้เมื่อปี62นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สักพักก่อนเลือกตั้งครับท่านนักข่าวไปถามนะเนี่ยเฮ้ยสุเทพนะเนี่ยถ้าเกิดนายกอิงได้เป็นนายกถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งหรือว่าเพื่อไทยได้เป็นนายกจะลงถนนอีกไหม สุเทพก็บอกว่าชูประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมต้านระบอบทักษิณแต่ไม่ลงถนนแล้วนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นการแขวนนวมไปเป็นที่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ผิดหวังเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่องหาดาราสลิมบ้างนะครับท่านผู้ชม ผู้มีอุดมการณ์รักชาติอย่างแรงกล้ามีไหมจ๊ะไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนอะไรประมาณนี้เขาก็ไปได้ดิบได้ดีกันหมดแล้วครับท่านไอ้พี่นกสินใจเขาก็ไปกำกับหนังกำกับละครนะครับท่านผู้ชมพี่นกฉัตรชัยแกก็อะไรวะเนี่ยมีหลานนะครับท่านผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีด้วยเอ้ยอันนี้ผมพูดเนี่ยผมเป็นแฟนคลับพี่นกทั้งพี่นกสินใจพี่นกฉัตรชัยนะเนี่ยสมัยอะไรวะพี่นกฉัตรชัยเล่นตีใหญ่ผมไม่ทันดูแต่ได้เคยดูย้อนหลังนะเนี่ย ก็เหลือล้นนะครับท่านผู้ชมคุณม้าอรนภาอะไรก็ไม่ได้มีนะครับท่านเหมียวปวรัตน์ท็อปดารณีนุชก็กลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นม็อบกับผีเต็มที่กันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจส่งข่าวกันมาหน่อยว่าเฮ้ยเดือดร้อนบวก1ไม่เดือดร้อนบวก2นะครับท่านผู้ชมอยากจะไปม็อบก็บวก3เข้ามาครับท่านด่วนปิดจราจรถนนพิษณุโลกแล้วก็เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับท่านแล้วก็แยกสวนมิสกวันหลังคปท.เหิมเกิมหนักประกาศยกระดับการชุมนุมนะครับท่านผู้ชม มันประกาศยกระดับการชุมนุมมาครั้งที่เท่าไหร่ไม่ไหวจำนะครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมุตินะเนี่ยตอนนี้จะไม่ออกมาก็ไม่ได้นะครับท่านเพราะอะไรเจ้าเนี่ยอุตส่าห์ไป บอกไว้นะเนี่ย โชว์ก่อน บอกไว้ว่าอะไรจ๊ะ พี่น้องประชาชนจะจตุพรนะครับท่านผู้ชมวันใดนั้นเนี่ยที่ Entertainment Complex เข้าครม.วันนั้นเราจะมาวันนี้อันนี้เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับท่านวันนี้ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เรายังไม่ข้ามฝั่งไปฝั่งทำเนียบแต่ถ้าเกิดวันใดครม.เอา Entertainment Complex เข้าสภาไอ้อะไรวันนี้เข้าครม.คนจะมาอย่างเยอะแยะเหลือเกินกันเลยทีเดียวคนจะมาล้นหลามนั่นเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนมีแต่ที่นอนที่นั่ง ถูกป่าวะ อ๋อคนจะมากันเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมตำรวจคอฝอไม่ขนามือเราอะไรประมาณนี้รถตำรวจอะไรประมาณนี้ไม่พอขนด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าพอวันจริงโอ้ย บอกว่าเนี่ยจะมีอินฟูมานะครับท่านผู้ชมอินฟลูเอนเซอร์คนดังอะไรประมาณนี้มันมาได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมมาได้ครับท่านก็รู้สึกว่าจะมีมาร์คพิทบูมาด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมต้องเติมเป็นประโยคคำถามไว้ก่อนครับท่านเพราะผมเห็นลางๆไม่รู้ว่าใช่หรือไม่แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ย เหล่าบรรดาคนดังแล้วก็อินฟูนะครับท่านผู้ชมพอดีเขาดูช่องผมกันเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชมผมก็สกัดไปเลยว่าเฮ้ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายนั่นเนี่ยอย่าเที่ยวไปอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไอ้พี่น้องประชาชนบางคนมาเลยแล้ว inbox เข้ามาบอกนะครับท่านผู้ชมบ้างก็พิมพ์คีย์บอร์ดเข้ามาครับท่านใน Facebook อะไรประมาณนี้น้องนัดปัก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 ป้องเข้าไปผมก็เข้ากดเข้าไปอ่านน้องนัท พี่ไม่กล้าแม้แต่จะอะไรวะเนี่ยรถไปติดหน้าม็อบมันเลยนะเนี่ยเวลาจะผ่านม็อบมันนั้นเนี่ยพี่จะต้องเหยียบคันเร่งอย่างสุดขีดกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยแล้ววันนั้นพี่ก็ไปเดินนั้นเนี่ยแล้วก็ผ่านแถวม็อบมันอะไรประมาณนี้พี่ต้องรีบเดินอย่างกระย่องกระแย่งนะก็มันยังไงวะเดินอย่างกระย่องกระแย่งเอ้าเดินอย่างรวดเร็วนะครับเอ้าถามทำไมพี่เดินอย่างรวดเร็วล่ะจ๊ะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเหมารวมว่าพี่เดินผ่านไปแค่นี้เฮ้ยเป็นคนที่จะมาร่วมม็อบเรานะครับท่านผู้ชมโอ้โห กันเลยทีเดียวครับท่านรถยังไม่กล้าไปติดเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ครับท่านเอาอีกแล้วว่าเฮ้ยพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าม็อบกระพีครับท่านม็อบหลอมแหลมอ้างตัวเป็นคณะนักศึกษาแต่ใบหน้าใบตาแก่กว่าผู้ปกครองอีกนะครับท่านผู้ชมนำม็อบ บุกบ้านพิษณุโลกบ้านพิษณุโลกก็เป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีตามตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเทียบเป็นสมัยก่อนก็เหมือนกับว่าบ้านพักผบ.ทบ.ก็คือบ้านสี่เสาเทเวศอะไรประมาณนี้เอ้าพิชิตชัยมงคลครับท่านหัวหน้าม็อบกับพีนะครับท่านผู้ชมม็อบหยิบมือนั้นเนี่ยฮามอยมดครับท่านนำม็อบบุกบ้านพิษณุโลกกดดันยกเลิกพนันออนไลน์ด้านตู่จตุพรเตือนประชาชนต้องรู้เท่าทันไว้ตายแล้วตายแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทีนี้ อ๋อ ใช่ประชาชนรู้เท่าทันแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเฮ้ยพ่อผมก็คอยสกัดอยู่นะครับท่านผู้ชมพี่หนุ่มเสรภูมิก็คอยสกัดอยู่อะไรประมาณนี้เฮ้ยประชาชนต้องรู้เท่าทันนะเนี่ยท่านจะเที่ยวหลวมตัวไปอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไว้ให้เราอยู่กับบ้านนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เปิดแอร์เปิดพัดลมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คอยดูพวกมันอะไรประมาณนี้พอคนเยอะก็ได้เคมนะครับท่านผู้ชมสมมุตินะเนี่ยถ้าเกิดม็อบคนเยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เยอะครับท่านเฮ้ยผมเห็นสภาพแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติผมเป็นแกนนำนะครับท่านผู้ชมคงจะต้องปลอบใจกันเองแล้วนะเนี่ย ถามทำอะไรจ๊ะร้องให้โฮนะครับท่านผู้ชมโฮเพราะอะไรวะเนี่ยทำไมคนไม่มีมาร่วมกับเราเลยเนี่ยทำไมมันไม่ปังเหมือนในอดีตวะโอ้ยดูสภาพแต่ละคนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไม่มีอะไรน่าติดตามเลยนะครับตามมาระเดินนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนม็อบราษฎรแม่งเดินอยู่แบบนี้เลยนะเนี่ยคนมันเบียดนะครับท่านผู้ชมคนมันเยอะพอม็อบจตุพรจัดสมัยไล่ประยุทธ์ล่ะจ๊ะเตือนไว้ตรงนี้นะเนี่ยอาทิตย์หน้าประยุทธ์ไม่ไปจะถูกถีบไล่สุดท้ายอีกอาทิตย์หนึ่งมาแล้วแต่เดินกลางหลังได้นะครับท่านผู้ชม ว่าเขาอาจจะมีกุศโลบายนะครับท่าน ป้องกันโรคระบาดอะไรประมาณนี้โรคละ2 บาท 3 บาทยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเลยติดมาตรงนี้หรือเปล่าว่าโรคระบาดกลายเป็นตอนนี้ม็อบรักชาติต้องนับหนึ่งนะครับท่านเฮ้ยอีกอาทิตย์หนึ่งมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วประยุทธ์ไม่ไปอาทิตย์หน้าจะถูกถีบไล่เราจะไม่ต้องยุติการชุมนุมไปก่อนเอาเต้าเล่าแล้วทำไมไม่จัดต่อเพราะเรื่องโรคระบาดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แตกพ่ายไม่เป็นท่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยม็อบยังไงก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมเพราะผมทั้งคนนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้จตุพรลั่นนะครับท่านผู้ชมเราต้องเอาทักษิณมานั้นให้ได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นมันพูดแบบนี้มาตั้งแต่ 2-3 ปีแล้วครับท่านทำอะไรได้หรือยังจ้ายังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เห็นแล้วสะเทือนใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแดงก็ไม่เอาเว้ยเฮ้ยสลิมบางส่วนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่กล้าไปเดินตามนะครับท่านแต่อันนี้ผมนึกเองนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นสลิมกูก็ไม่กล้าไปเดินตามตูดจตุพรนะเนี่ยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรวะเนี่ยผู้อาวุโสอื่นๆที่เคยจัดม็อบเสื้อเหลืองในอดีตนั้นงานอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงแต่อย่างใดกันเลยทีเดียวแดงก็ไม่เอาสลิมก็ซอเอื้อมละอานะครับท่านผู้ชม คนเลยมาได้แค่นี้หวายตายแล้วตายแล้วไหนว่าเนี่ยบอกว่าคนจะมาเยอะในนั้นเนี่ยอุตส่าห์โฆษณาเฮ้ยฟังไว้ตรงนี้นะเนี่ยสลิมลอดช่องทั้งหลายแหละอ๋อไม่ใช่เอ้ยกลุ่มพี่น้องสลิมเขาก็ยังไม่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นส่วนน้อยวันที่8วันที่9เฮ้ยประกาศนะเนี่ยถ้าเกิดวันที่8ไม่ว่างก็ให้มาช่วยกันหน่อยได้ไหมวันที่9อะไรประมาณนี้เชื่อผมนะเนี่ยเชื่อผมว่าไปใช่ไหมไม่ใช่กลับบ้านนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยช่วงใกล้สงกรานต์นะครับท่านอย่ามาตากแดดตากลมกับพวกนี้นะครับท่านผู้ชมเสียเวลาครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ nutview ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมมีมากมายหลายหลากครับท่านหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนก็ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ส่วนม็อบจุดไม่ติดนั้น อย่าไปบอกใครนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวแกนนำมันเศร้านะครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน